สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ ลูกเจ้าเยียขาวชุดหน้าบ้านนะครับ สลับไก่ลอยเล็กนะครับ ที่ผมเคย เปิดนะครับ ให้ไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ2กิโล3นะครับ ตัวออกสีหวายแดงนะครับ ไม่มีหวายแดงและหวายขาวนะครับ ลูกค้า ได้นำ ตัวที่เป็นหวายแดงไปนะครับ แล้วก็ ส่งข่าวมาบอกเมื่อวานนะครับ ว่าเก่งนะครับ ผ่านเลยนะครับ ลูกค้าเช็คแล้วนะครับ ถือว่าเก่งเลยนะครับสำหรับลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ลูกค้าก็ชมมานะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ส่งข่าวมาบอกนะครับ FC ท่านใดที่นำไปแล้ว เก่งไม่เก่งผ่านไม่ผ่านก็แจ้งมาบอกด้วยนะครับ เพราะว่าไก่ทุกตัวนะครับ จะให้เก่งทุกตัวมันก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับ แค่ลูกค้านำไปแล้วเก่งเยอะ แค่นี้คนเพาะอย่างผมก็ปลื้มแล้วนะครับ ดีใจมากแล้วนะครับ ที่ลูกค้าได้ของดีๆนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวแจ้นะครับ ตัวแจ้ มันจะออกตัวหนึ่งสีออกแจ้แดงนะครับ อีกตัวหนึ่งจะออกสีแจ้หมากฝรั่งนะครับ วันนี้ผมก็ได้เช็คนะครับ ตัวแจ้แดงนะครับ ไก่ครั้งแรกเลยนะครับ ไก่ใหม่ๆนะครับ ไก่ประมาณ2กิโล6นะครับ แต่ว่ามันไปได้ถึง27 28ได้ครับตัวนี้นะครับ เพราะว่ายังติดผอมอยู่นะครับ เช็ควันนี้นะครับ เป็นไก่ที่ยังไม่วิ่งนะครับ ยังไม่รอดนะครับ แต่เป็นไก่แบบ ชักหน้าโยน ชักหน้าโยนนะครับ เป็นไก่ที่แม่นมากนะครับตัวนี้นะครับ เป็นไก่ที่แม่นแล้วก็เบอร์แข้งดีนะครับ โยน2โยน3โยน2นะครับ ตลอดนะครับ ตัวนี้ถ้า ได้ทำเนื้อทำตัว ออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้น่าจับตามองนะครับ ตัวแจ้นะครับ เพราะว่าลูกค้าที่นำไปนะครับ ที่นำ ออกเป็นหงอนแจ้ไปนะครับ ก็ส่งข่าวมาบอกว่าผ่านทุกตัวนะครับ ที่เป็นหงอนแจ้นะครับ เป็นไก่ที่บางตัวจะไม่มีรอดครับ แต่ว่าเป็นไก่ที่ เบอร์แข้งดีตีเจ็บนะครับ สลับตัวออกแจ้ๆนะครับ เดี๋ยวชุดหน้านะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้ผม เช็ดน้ำ ก่อนนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวถ้าเช็ควันไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้ FC ได้ชมนะครับว่า มันจะเป็นแบบที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อนาคตดีนะครับ ถ้าว่า พัฒนาไปหน้านะครับ ตัวนี้จะ อนาคตดีมากเลยนะครับ ก็ไม่ได้อวยนะครับ คือเราก็พูดตามความเป็นจริงนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดู เจ้ายอดเพชรนะครับ ว่าจะให้ลูก เป็นยังไงนะครับ ถ้าเจ้ายอดเพชรให้ลูกผ่านนะครับ แล้วนำลูกเจ้า เยียขาวนะครับ ไปใส่กับ เจ้ายอดเพชรนะครับ ผมว่าชุดนี้ สุดๆนะครับ ถ้าเจ้ายอดเพชรให้ลูกเก่งนะครับ แต่ตอนนี้ต้องลุ้นนะครับ ลูกเจ้ายอดเพชรนะครับ ว่าจะเก่งเหมือนพ่อหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เจ้าเยียขาวนี่ ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าผ่านนะครับ ผ่านจ่ายลูกดีมากนะครับ เจ้าเยียขาวนะครับ เป็นไก่ที่ จ่ายลูกมีแข้งหน้านำทุกตัวนะครับ แล้วจะออกล่อไม่ออกล่อนี่ก็ขึ้นอยู่กับตัวไก่นะครับ บางตัวก็ไม่ล่อบางตัวก็ล่อนะครับ แต่คำว่าล่อนี่ไม่ใช่จะวิ่งยาวแล้วไม่มองไก่นะครับ วิ่งแล้วมอง ถ้า ไก่ ที่ ตามมานะครับ ตามไม่ทันก็จะวิ่งกลับไปโยนนะครับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ตอนนี้ต้องลุ้นลูกเจ้ายอดเพชรนะครับ ตอนนี้ ถ้าลูกเจ้ายอดเพชร เป็นนะครับ เก่งนะครับ FC แล้วก็ รอแต่ของดีๆนะครับ ลูกเจ้ายอดเพชรบวกกับ พ่อเยียขาว ลูกเยียขาวบวกกับพ่อยอดเพชรนี่ สบายนะครับ กระดูกโครงสร้างดีนะครับ รออีก1 ปีนะครับสำหรับลูกเจ้ายอดเพชรนะครับ ตอนนี้ อีกไม่น่าเกินสักอาทิตย์กว่า2 อาทิตย์ก็เริ่มจะทยอยออกนะครับสำหรับลูกเจ้ายอดเพชรนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ สายพันธุ์พันธุกรรมมหานครนะครับ ใครที่ชื่นชอบ สายพันธุ์มหานครนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ต้องขอขอบคุณ FC นะครับที่รับชมนะครับจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ FC ได้ชมครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ